เปิดใหม่ก่อน สบายดีบุญเพลงสบายดีอีกรอบหนึง
อืม
เออ
โอ้ยได้เงินอีก
นั่งลอย
สบายดี เอฟ ซี สาวไล
โดย บุญเพ่งอ้าวเออบุญเพ่ง ก็ถือแล้ว <laughs> บุญมีเอ้ย เอ้ยขูดบ่เอ้ยขูดหนาบ่ เอ้ยเมื่อยเอาแล้วขูดบ่ แม่นบ่บุญเพ่ง จะไปขูดหนาน้องเด้อเจ็บเด้ หรือว่าเอาบ่เพะบ่ละมือไปขูดหนาบ่นี่เด้นี่นี่นี่ยาวลงมาเลยเห็นบ่เห็น
ใช่ มันคือมืดแท้
สบายดี เอฟ ซีบ่าวลาว
บ่มืดแล้ว
โดยสบายดี สบายดีป้าลุง
ก็บ่มืด
สวัสดีจ้ะ
โดยคือเหม็นนี่ยังเน่าๆมาบ่
จัก
เออบ่ได้กินเนี่ยตายเน่ามา
ขยะบ่
ดมมา
มันมันอะนะ มันมืดมันมืดพี่เปลี่ยนมุมนางร้อยมานั่งข้างนี้
ด้วยนะ ของข่อยคือบ่ได้มืดว่ะ
เออพากันไปนั่งข้างหมดแล้วก็เปลี่ยนมุมใหม่ โอเค อิหยังอันนี้
ไหนพัก
เพราะง้อ
นี่ น้ำกินแพ้นี่คือมีหมดตายกองกันอยู่นี่ ให้กิน
น้ำวันเพ็ญ
โอ้ยทิมเด้อนี่เด้อ
หมดตายกองเลยฮะ
หมดตายกองกันละหนึ่งละหนึ่ง อันนี้ไม่ให้
ระวังหมดแดงกัดลูกเด้อ
อ้ายแน่อ้ายอยากได้ยินเสียงเจ้า ชัดๆนางร้อยนี่ เพิ่นมีสิทธิ์เลือกได้ผู้มือ เนาะ ความอยู่ความกิน
เลือกยัง
บืดบ่ยาก
เลือกยัง
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอฟ ซี ก็ว่าอยากเห็นนั่นหน้าบุญมีชัดๆว่าซั่น ชัดๆเบิ่งใช้เบิ่งชัดๆใกล้ๆจ๊ะๆผู้หน้า บ่แม่นตกเฮือนบ่หรือว่าตกเตียง
โอ
จากข้อยไปตักน้ำ
ยบ่ได้ตกเหือนมันมันมีแนวขูดไม่ขูดไม่บ่ไม่ขูดก็เล็บขูด
นี่
เออ
จักกระเบิ่งเนี่ยบ่ตกเหือนจะไปเป็นแบบนี้
ยาวไปตัก
บ่บุญเพ็ง บุญเพ็ง
เล็บยาวฮะเล็บยาว
ขอยไปตักน้ำ น้ำกิน
มือไปขูดหน้าน้องซะบ่ แม่นบ่ แบบบ่ตั้งใจบ่
แบบว่าอูบมันยังละเล็บมันขูดเด้
หรือ เออหรือว่าอยากหยอกกับน้องแบบมือกระชวกไปแฮงระวังเด้อมือถือตาน้องตาบอดเด้
อืม
เด้อ บ้านนี้คอยเฮ็ดเด้อกับน้องเด้อ
โดย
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 นี่
ด้วยนะแม่
น้ำ
แสดงว่านางมีความผิดเนาะ
โดย
ก็ผิดเลย
นางมีความผิด
ขอยว่ามันเงียบ
เออนางมีความผิดอีหลีนางเลยบ่เว้าพี่น้องเอ้ยบ่ปากบ่เว้า
เพราะว่าข่อยเฮ็ดอะไร
อืม
เบิ่งค่ะ
เจ้าไปตั้งหน้าอยู่ใส่นางลอย
นี่นะวันนี้
พ่อได้ซะ
ขอไป
ไอ้เกิ่งได้ซะ
จักในใจไป
ไอ้เกิ่งไปใช้ซะคือว่าเบิ่งลูก
ไปเบิ่งหนัง
เกิ่งไปเบิ่งหนัง
เด้อ
อ้าวบัดป้าให้ลูกสองคนอยู่น้ำกัน
อืม
เออ
คือบ่คือบ่ให้เอาไปน้ำลูกผู้น้อย ไปเบิ่งหนังก็เอาไปน้ำสิ
อืม
ติดหนังอีกเนาะ
เบิ่งหนังอยู่ไส
ก็ดีเด่นเหือนนี่
นี่เลย
อ๋อ นายพักของไผน่ะ
ของบ่เวีย
เออบ่าวเวียงก็ได้นายพักมาปาดโตสวนน่ะต้องขยายเอาอีกคันว่าเนี่ยน่ะ
โดย
เนาะ
โดย
มันน้อยโพดเลยได้เขาเนี่ยน่ะ
โดย
อืม <coughs> น้อยโพดแล้วสิปลูกยังเงิน
เฮ้มันมีมีมี
โอ้ยเจ้าอย่าบอกขยายเจ้าถามคนโหดนะไหวบ่
โหดไว้บ่นั่งเลย
เจ้าอย่าไปบอกขยายขยายไปแบบเจ้าปลูกไว้แต่เจ้าบ่หดก็คือเก่าหั่นแหละ หดบ่ไหวแบบนี้มันเมื่อย
ร้อยอาบน้ำอยู่มื้อนี่
น้ำนะ
อาบเลย
แต่เช้ามานี่สวยหน้าอยู่บ่
โดย
ล้างหน้าแล้วแม่นบ่
ล้างแล้ว
แข้วได้ถูอยู่บ่
ทู
ถูคือกัน
จักมือซื้อเตือน
ผมมาหายหวีอยู่บ่ผมน่ะทั้งแม่ทั้งลูก
แม่น่ะหวีแล้วก็เบิ่ง
เบิ่งลูกอ่ะแม่นมัดแต่ว่านี่บ่ผมฮะ
ลูกนี่บ่ได้หวีลูกนี่
ไปหวานเนี่ยมาให้วี
ฮะ
โอ
มันบ่ให้หวี
มาให้วี
้ มันบ่ให้หวี
F เอฟ ซี เพิ่นก็ว่าอยากเบิ่ง
พออยากวีไปมามาบ่บ่
อยากเบิ่งนางร้อยสระ
แม่อยาก
ก็บ่ได้วี
ผมให้ลูกว่ะนางสระในใด
แม่อยากหวีก็บ่ให้หวีเบิ่งหามันบ่ได้หัก
คือว่าเขาก็เคยถ่ายให้เบิ่งอยู่เนาะแต่ว่า
บ่ได้หักแขนลูกบ่นี่บ่
บ่
ถ่ายถ่ายอีหยังอีหยังก็ ถ่ายเด็กน้อยอะไรก็บ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ อาบน้ำอาบหยังนี่ เนาะ
โดย
แม่นั่นผิดกฎชุมชนของ YouTube ถ่ายเด็กน้อยหลายก็ต้องมีผู้ใหญ่อยู่นำ ถ่ายเด็กน้อยแบบ
อาบน้ำแล้วก็โท
ปลาตรงปลาโตเสื้อผงเสื้อผ้าก็บ่ได้คือกัน
เพิ่นว่าให้อั่น <coughs> อยากเบิ่งอันนางร้อยอาบน้ำให้บุญมีกับบุญเพ็ง สระผมว่าซั่น
ผิดกฎชุมชนครับผมท่านผู้ชม
มันบ่
เดี๋ยว
อยากเห็นว่ะ
ช่อง YouTube จะแบน
ส่งบินแล้วแล้วเลย
หนึ่งมาช่องบินสองมา ปิดการสร้างรายได้ ไปตดน้องได้นี่นะ
เฮ็ดหยังบ่ได้
บ่มี
เออ ยินเสียงตดแม่นบ่บ่แม่นแม่บ่
หมอ
อืม
มันมีเด้
กินแล้วข้าวเที่ยงมื้อนี้
กินแล้ว
กับหยัง
กินปลา
ช่วงนี้กินปลา
เมื่อคืนผัวเจ้าไปเยืองบ่
ไปเยื่อ
ไปไปกับไผ
ไปผู้เดียว
มันบ่ได้ไปกับเสี่ยวเพิ่นบ่
บ่
ไปทางไหนอะนะ
ไปที่ห้วย
เราเราไปเหิงบ่แต่ละแต่ละคืน
บ่ได้เฮิง
เออ
แสดงว่ามันมันบ่อึดแต่กระปูนี่
เอ้ยมันจะไหนนี่เนี่ยไปประเดึก
ปลาน่ะหลายเพิ่นน่ะจังมียังเน่าเดี๋ยวนี้ยังเน่าเนี่ยนะ
โอ้ยมันพัดมาลมพัดมาแล้วก็ได้กิน เขานี่เขาว่าบ่เกินสองสามมื้อก็ได้เกี่ยวแล้ว
อ่ะ
จักไปได้ไปตะกี้ขาดเนาะเขาบ่งามเลย
โอ้ยมาให้ไก่มาหยองนี่มันแห้งไปตานั่นแหละมันแห้งไปตาเมื่อยนำแหละ
อ่ะ ไก่ย่องแล้วก็งัวกินเบิ่งเนี่ยเป็นตอเป็นตออยู่
งัวเองกินข้าวเอง
ไอ้งัวเจ้าของเนาะนางลอย
งัวเองอืม
มันเป็นงัวคนอื่นเนาะ
บ่แม่นดอก มันเจ้าของเอง
ได้จะบอกกบให้บ่าวลาวนะ
ได้
ได้จักโต
เออเจ้าบ่ได้เห็นบ่จ้ะ
บ่บ่ทันได้เบิ่งเด้ ฮอดบ่สิบโต
อยากแล้วขอได้บ่ได้เบิ่ง
เสียเงินจักพันบาด สิถามนางลอยเสียเงินจักพัน อิหยังเนาะ บ่ลอย
คือกบตายบ่
เจ้าแม่นบ่จัก เสียเงินนำบ่าวลาวจักพัน
เงินหั่น
แม่น
เงินเจ้าของแล้ว
บ่เว้าค่ากบนั่นสิเอาเงินนำจักพัน เอาเงินอยู่บ่หรือสิให้กินซื่อๆ
กากบนะเท่าใดสิบอกอีนะ
บ่จักแล้ว
ค่ากบเท่าใด
คอยดูฮู้ได้กันนั้น
บ่ฮู้
อืม
เอ้า
ต้องต้องผัว
ฮะ โอนเมียน นั่น ให้กินซื่อๆเนาะ
เอาข้อยถามเจ้า ก็อยากรู้แหล้วจังถาม
โอ้ย
ผัวว่าผัวฮ้องมาบอกเมียว่าให้กินซื่อๆผัวว่า หมอเมียนี่ยังถาถามผัวอยู่ ฟังเว้านี่หมอเมียนี่สิเอาพี่น้องเอ้ย สิเอานำบ่าวลาวอันนี้เอาก็เอาได้เราบ่ได้ว่าหยังใดแบบ เข้าใจเขาหั้นนะ เอฟ ซี บางคนก็มาคอมเมนต์ว่านางร้อยนี่ บ่มีน้ำใจอย่างซั้นอย่างซี้มีแต่อยากได้อย่างเดียว บ่มีอยากให้หมู่ แม่นบ่นางร้อย เจ้าบ่มีน้ำใจอีหลีซั่นบ่
บ่
เจ้าบ่มีน้ำใจกับบ่าวลาวแม่นอีหลีบ่ มีแต่อยากได้นำบ่าวลาวหากบ่มีอยากให้หยังบ่าวลาว หากบ่าวลาวบ่ได้อยากได้หยังนำเจ้าใด มีแต่อยากให้เจ้าได้ แต่อยากให้เจ้าน่ะเป็นคนมีน้ำใจในเด้อนางลอยเด้อ เห็นบ่
โดย
เออให้มีน้ำใจต่อ เพื่อนมนุษย์ต่อคนที่เขาดีกับเฮา
โดย
ให้คิดมีน้ำใจแบ่งปันกัน เอฟ ซี ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นก็เบิ่งอยู่ แต่เฮาก็บ่ได้ถือสานางเด้อพี่น้องเอ้ย
จุย ตะบนจีนะจีนะอยู่
แบบเขาเป็นคนป่าคนดงแหละ
มาละคนนี้ละ
มีแต่อยากได้อย่างเดียวมันบ่มีความรู้นะพี่น้องเอ้ยคนบ่ได้ร่ำได้เรียนอันนี้เฮาเข้าใจเด้อ เฮาบ่ได้ว่าไปซังดอก
โตตรงกะ
แต่ก็กบนี่เฮาก็ สิบ่ได้เอาซื่อๆดอกเฮาก็สิให้เงินเขาหั้นแหละ บ่ได้ให้หลายดอกสิให้ห้าสิบพัน เด้อ กบน่ะสิให้ห้าสิบพัน อันนี้เป็นน้ำจิตน้ำใจ
ดูเตดูเต
มื้อนะซะเมื่อวานนะซะหกโตบ่
อืม
ดูเต
จะหกโตน่ะขายได้หกสิบพัน
หกสิบ
ดูเตดูเต
เขาให้เพิ่นน่ะ
อันนี้จะโต
โลปลาย อันนี้กบ หกหกโตหรือเท่าใด
หาโตบ่ หาหาโตหรือหกโตนี่แหละ
เออหั่นแหละบ่าวลาวสิให้ห้าสิบพัน เป็นน้ำจิตน้ำใจซื่อๆอยากให้ เพราะว่ารู้ว่าเขาแบบ บ่รู้จัก แนวสิ ซอกสิหาหั้นนะ ก็เลยสิให้
เนี่ย ว้าวเราจะไปนะ อืม
ลูกน่ะกินข้าวแล้วบ่
กินเลย
กินแล้ว
โด
หูหมอเป็นโพดบ่อน แดงถึง ใช่อันว่าอันติดติดน้ำพรไม่ใช่
นี่เด้
ไม่ใช่
ไม่นบ่
โอ้โห
ติดอีหยัง
เลื่อนเลย
โอ้ยตายแล้วจะเป็นแนวนั้นเนาะ
เออ นางลอยจะสาหัวให้ลูกเด้อ
ติดอีหลีติ
รู้บ่
บ่อันนี้มันยังบ่ได้ติดดอกมันแบบว่าผมบ่ได้สระแต่หึงแล้วมันเป็นแบบนั้นดิ
แต่น้อยแล้วนี่
อ่า เจ้าต้องสระแต่น้อยบ่ได้สระผมเลยปะทู นางลอย จะสระให้เป็นอยู่บ่สระเด็กน้อยนะ
เป็น
อ่าจะสระในใดจะสระเฮ็ดสระหัวให้ลูกจะสระในใด
แต่น้อยนี่ค่อยเฮ็ด เคยเฮ็ดแบบนี้
สระในใด
สรุปจิหล่อน่ะบ่ได้บ่
ได้เดี๋ยวผมจะถามก่อนจะจะพา
อันนี้ค่ากบเด้อห้าสิบพันเด้อ
บ่บ่เขาบ่เอา
ป้า
ค่อยให้น้ำใจค่อย กบจักโต
อันนี้
ห้าโต ก็ให้โตละสิบพัน อ้าวเจ้าขายเศร้าหกโตจะได้หกสิบพัน เออ
เจ็ดเอา
อานั่งลอย
บ่บ่
อ้าวทุกคนอยากได้เงินติ
มาจากไหน
คันปัวบ่เอาล่ะเธอบ่เอานะ
เอาบุญเพ็ง
ไป
บุญเพ็งเอาไว้ซื้อขนมอ่ะ
ก็บอกกันเชียว
บุญเพ็งเอ้ย เอา
เวลาจะสาจะเอาลูกแล้วจะนอนลงหรอวะ
เกาเห็นยังจะไปเกาไหม
เกาแล้วมันคุออกเลย สาหัวให้ลูกลด บ่บ่ดังเลยจะจะเห็นนั่นน่ะมันเจ็บ เจ้าสาหัวให้ลูกก่อนเอาน้ำยาน้ำยาน่ะใส่น้ำยาขี้มันน่ะเบิ่แล้ว
ตายแล้วบาด
หมดแล้วอย่าตะ
ลูกสิไปติดอันน้ำพอ
หมดแล้ว
บ่บ่บ่ติดคันสะ
มันบ่ติดดอก
บ่ติดมันยังบ่ได้เป็นนี่ แต่ว่านี่ขี้หัวนี่นะขี้อะไรแบบว่าตั้งแต่ลูกเกิดมาแล้วบ่ได้ล้างเลยมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ เด็กน้อยเขาต้องคอยสระคู่มือ แต่มันหัวหัวมันก็สะอาดนี่เห็นบ่มันถึกกินนั่นเลยนี่
บ่เอาได้
ฮะ
<laughs> บ่เอาว่าซะที่เราไป
อันไหนบ่เอา
เงินนี่แหละเอาเงินขากบ
เอาเองมาละ
เวลาซาเราจะเอาน้ำใส่กระซ้ำเลยนั่งร้อย ใส่กระซ้ำมันจะเอาลูกนอนลงนะจะเห็นได้เดี๋ยวจะซะ
เออ เนาะ เพื่อพี่หัน
อ่า
<laughs>
อันนี้โอ้ผมมียาสระผมคนศีรษะให้
เติบเผื่อคอย พัวอะไรก็เหงาก็เหงาอีกแบบนี้ <laughs> คิดแบบนี้
ขยาวขยาวนั่งมันนี่รถ
อืม
มันก็ยอมใช้ตาละบ่ะ
พอนะ
เห็นอะไร
อืม
ผมมียาสระผมศีรษะให้ซะเอาน้ำใส่กระซ้ำมาแล้วก็ศีรษะล้างออกให้ลูก
สะหัวลูกบ่เป็นซะมาจัก
บริษัทจากเถื่อแต่เกิดมา ฟังกันเด้อพี่น้อง
สะเป็นอยู่บ่สะหัวลูกเป็นอยู่ บ่ลอย
เป็นเยอะ
ไปซื้อยาสระผมไปบุญเพ็ง ไปได้อีบ่
พูดไปไป
คนสิให้เงิน มาสะเจ้าก็สะพร้อม
โอ้ย
เอาไว้เอาให้เอาให้นะ
เป็นไง
ให้ไปซื้อยาสระผมซื้อขนมกินพร้อม
อืมบ่เอา บ่เอาอันห้าสิบก็สิให้สามพันเด้อเอาบุญเพ็ง
ไปซื้อยาสระผม บอกให้ไปซื้อยาสระผมสิ
ซื้อยาสระผมเอา
จะต้องบอก
บุญเพ็งไปซื้อยาสระผมไป ไปไปไป ไปปลาไหลสิสระหัวให้น้องเจ้าหาไป
สะทั้งเจ้าอะไรมึงเลยเจ้ากับผม แต่ไว้ซื้อกระแลมนะมึง ทั้ง
เฮ้ยห้านนะเขาบ่ได้เปิดแล้วบ่
หาบ่เปิดกระอื่นเอาได้ ซื้อกระแลมนำตัวจะเจ้าจะกินกระแลมแมันบ่ไปซื้อยาสระผมเด้อ โดย ไปไว้ ยาสระผม
สิไปอยู่บ่มันคืน มันเคยไปบ่ผู้เดียว บ่ลอย
มันยานมันเคยไป
อ่า
บ่เคยไปบ่
อืม
เออหมอยานบ่
แล้วมันก็ไกลเติบเนาะ
อะไรไปซื้อกระแลมตอนไผสิพาไป
ก็นำมันแหละข้ามไป
ไปกับเอื้อย
ก็ได้ ไปกับเอื้อ
ไปกับเอื้อยดำ
อืม เนี่ยบอกมันประกาศลง
บ่เอากระสร้างเงินก็ดีเทื่อหน้าจะสิให้ดอกคันบ่เอาเทื่อนี้ก็ดี เนาะ เทื่อหน้าจังเอาก็ได้เนาะ
ไปไปซื้อยาสระผมเนี่ย
ขี่รถถีบมาไปได้บ่สรุปขี่เป็นเล่นรถถีบน่ะ
ขี่บ่เป็นนะจนยาจับนะ
บุญเพ็ง ยังขี่อยู่บ่รถถีบจ้ะน่ะ ฮะ
ข่อยสิมาสระน้ำดำน้ำดำปื้อๆแล้วเลยนี่เกาเกาหัวมันก็ขาวแล้วแหละบัด
อืม
คันสระ
คาได้หมดน่ะทั้งหลังน่ะหมดไตน้ำนี่จะน้ำมัน
บ่มีรถจักรเนาะ ยืมเราไปเขาเรียกขี่รถจักรไป
เอากระจาซาหัวผู้ใหญ่หั่นเด้ ที่เป็นซองเป็นซองน่ะซาเบิดแล้วบ่บาลาวซื้อเข้ามาให้ตอนนั้น
ได้ได้ โอ้ยเบิดแต่สีได้จะไปถามหา
อือฮึ
เอฟซี เพิ่นก็ซื้อมาให้คือกันตอนนั้นขวดใหญ่ของถามมาเบิดแล้ว
โอ้ย มันมี อืม
นางร้อยเพิ่นใส่หลายนะ แต่ว่าซะเทื่อละสองซองบ่จัก
อืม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 
อ่าอยากกินหยังฮะ เจ้าว่าลูกอยากกินนมแล้วบ่จัก บ่
นี่แหละไม่เจ้าหันติ
จักแล้ว
พูดหันหน้าไปพู้นลูกอยากกินนมแล้ว
อืม
ไปไปสวนอันนั้นเป็นเพลง
ไปไส
เอาไปไปซื้อยาสระผม
ไปชวนไผ เขาบ่อยู่
บ่อยู่บ่ เออ
นางนุชกับนางดำบ่อยู่
อยู่นาเด้ อยู่นาไปเกี่ยวข้าวหั่นเด้
ยามมื้อแลงแล้วเขามาบ่
มาแล้ว ทำพุ่นแหละ
เออ
เจ้
เพราะว่าสารอาบน้ำแต่ละเทื่อมีแต่อาบน้ำลูบผมลูบผมเฉยๆพอปะไว้หึงๆแล้วมันขึ้นเชื้อรากันเดียวก็ผัวจะเลยนางร้อยเอ้ยลูกจะเลยขันเจ้าบ่สะให้นะ สะบ่แม่นสิ ผมยาสระผมบ่ได้ใส่ไปเกาหัวลูกโกะกวดมันก็เจ็บเลยเด็กน้อย
เด้อสะน่ะมันขาดแล้วนะฮะ ผ้าน่ะ เนาะ
ขาดแล้ว สิเหลือหยัง
เอาไปปูใส่บ้านนี่
ไม่ปูเป็นน้ำพืชแท้เนี่ยเป็นของเล่นหมาตัวบัด <laughs> ยากยัง
สะยางเป็นนั่นน่ะแหละพี่น้องเอ้ยมันบ่ดน คันเฮาบ่เฮา
มันบ่มัน บ่หักษา
เฮาบ่รักษาแน่ต้องสุดๆมันจั่งสิอยู่นำเฮาหึง คือนางลอยกับมันลูกนี่แล้ว แล้วโลดพวกนี้ต้องหาแบบ อ่า สาดพื้อผู้มาปูให้เขา สาดพื้อสาดเตยแนวนี้ จะน่ากับลูกเอาไผจูดอีกคันว่าสาดแบบนั้น
จัดปืนละ
จะเฮ็ดนอก
อืม
อยู่ว่า
คือเฮาเว้ามื้อนี้เฮาเว้าไปมื้อนี้นะ เดี๋ยวนางก็ลืม
บอกว่าบอกแล้วแล้วก็แล้ว
ว่าแล้วแล้วก็แล้วว่าแล้วก็ลืมโดยโดยดอก
อาคิดง่าย
<coughs> ว่าจะหันมาแล้วก็เฮ้ยนมน่ะ เพิ่นแฮ่งหันมาบาดนี้ บุญมีบ่ต้องมาเลียเบิ่ง บุญมีเอ้ยสิกินจักก็กินไป
ๆอืม
ต้องมาเลียเบิ่ง กินไปโลด หรือว่าเอ้ยบุญเพ็งก็อยากกินน้ำบ่ บุญเพ็งก็กินที่ข้างนะ
บ่
มันจังไงสำคัญเด้อบุญเพ็งดูดข้างนะผู้ เอฟ ซี บอกว่าให้เกิ่งนั้น สูบน้ำใส่ถังมาให้เต็มถังว่าซั่นมื้อนี้เดี๋ยวให้เพิ่นนั้น มุงสังกะสีแล้วก่อนบ่าวลาวสิสั่งให้สูบน้ำ สั่งเนี่ยพอเกิ่งสูบน้ำก่อน
ทางเขาไปขายอะไรเลย
อืมถังก็ไปค้างปลาแล้ว
ทางป่า
<coughs> ปลาก็มันเหย่าแล้ว เพราะว่าช่วงสายมันมันถึกแดดได้วางได้นี่ แต่เช้ามานี่แดดส่องทางมันเลยเหย่า
อืม
เขาบ่ได้เอาเข้าห่ม เขาบ่คิดซ้ำนะ
มันก็ตายมันก็ห่อนมันก็ตายเลย
เออมันเหย่า คือว่ามีปลา
เขา
สามตัวสี่ตัว
กินไปน้ำเขากินเลยมันตายเลยใช่ไหมว่าเลยทานมันตายมันเห็นยังไงมันถิ่มเลย
จะเห็นในใดนางลอยปลาสองตัวเมื่อวานนี่ที่มันตายนี่ เห็นในใดไว้กิน
แกงเอา
โอ้แกงกินยามมื้อแลงบ่
บ่ นั่นน่ะนะ
อันนี้
เอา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 
อันนี้
รถที่เขากะ บ่แม่นที่บ่ได้แล้วบ่รถคันใหญ่
บ่ได้
บ่ได้จ้ะ
ที่บ่ได้เลยได้พี่น้องเอ้ย
มันเพลเลย
เพ่เลยได้
อีหยังก็ อีหยังก็บีคอ
คอมัน
บีคอแตก
เออบีคอแตก
บีคอแตกบีคอรถขี่ต้องเป็นบีคอคนเลย เนาะบุญมี
บีคอรถที่แตก
<laughs> แล้วแล้วบอกไปซื้อยาสระผมไปสมบัติ บ่กล้าไปยาน
เด้อสิถามนางลอย ลอยเอ้ยแต่เช้ามานี่เจ้าได้หดผักอยู่บ่เครื่องปลูกจ้ะน่ะ
โพดแล้วว่าไปถาม
ฮอตอยู่
หดแหละเนาะ
โดย
มาแล้ว เอฟ ซี ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นเป็นห่วงมาว่า
ขอให้ได้เช้าลุกนะ
โอ้แฮงลุกแต่เช้าพุ่น
เนี่ย หนึ่งข้าวอีก
โอ้แม่นแม่นแม่น
แล้วข้าวแล้วไปตักน้ำอีก
แม่น
เห็ดกินเห็ดกินแน่
หด เฮ็ดกิน
เห็ดกินให้ลูก
แต่ละมื้อนะเจ้ากับผัวน่ะไปลุกก่อนกัน
ค่อยลุกก่อน
ลุกก่อน
แม่
ผัวน่ะยังนอนกลนเถิดๆอยู่บ่
โดย
เออมื้อหน้าแหละตักน้ำเด้อไปสาดใส่เลยเด้อ <laughs>
ใครบอกให้เราไปสายได้ตีกันย้อนนะจ๊ะใครบอกว่าจะ
เออ บ่าวลาว
บ่าวลาว บ่แห้งอีก
เออนางลอยนี่ เป็นแม่บ้านแม่เฮือนอยู่ซะเนาะลุกแต่ดึกแต่เช้านึ่งข้าวเฮ็ดกิน
ขอให้แต่ ให้แต่เช้าเห็ดกินต้มน้ำลูก
โอ้เฮ็ดกิน
น้ำทำ
ต้มน้ำลูก
ต้มน้ำไว้ให้ลูกต้มน้ำน้ำใส่กานั่น
น้ำ ต้มข้าว
ต้มน้ำก็บ่มีอันนั้นแหละ
ไว้อันเขา
กระติกเก็บน้ำร้อนก็มันแตกแล้วที่บ่าวลาวซื้อเข้ามา
นี่อีกอันนี้เช็คไม่ได้เฮ็ด
แต่มีเด็กน้อยนะมันยากต้องรักษาต้องไว้สูงๆกระติกน้ำหอนนะ
ไป
อืม
บ่ให้เขาเล่น คือมันนี่น้อยๆนี่คือแบบตั้งไว้เดี๋ยวมันข้ามไปมันข้ามไปข้ามไปเห็นรมมันก็แตก กาน้ำหอน
นะบุญมี
อิ่มแล้วนะ
ยังมาแงนเบิ่งอยู่อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้ว
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วบ่
ได้หนาได้หนาอันงามบาดนะ
มันเป็นหยังดอกซั่นน่ะบอกว่าอิ่มแล้วก็ได้ปิดได้เฮ้ย
จะว่าอะไรอยู่
อันนี้
เป็นหยัง
<laughs>
เพิ่นว่าหยัง
จักและสุกหัว จะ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 กับสิจักที่ภาษานะ
เพิ่นจะกินบ่บุญเพ็งก็อยากกินคือกันบ่ สิกินบ่บาดนี้บุญเพ็งกินได้แม่
อย่าเฮ็ดน้องเฮ็ดน้อง
แพงน้องเด้อ
แพงกัน
บุญเพ็งจะแพงอยู่บ่น้องเจ้าน่ะ
กันบ่แพงแล้วข่อยเอาเมื่อได้ ให้ข่อยบ่ บุญเพ็ง
ให้บ่
ให้บ่
ให้อยู่บ่น้องนะให้อยู่บ่ ใส่เป็นเพิ่นบ่นี่
ใส่เพิ่นเพิ่น
ใช่
<coughs> เป็นเพิ่นเจ้าคือกันเด้อ
แม่
พัง
เอาไปพังเด้ออย่าทิ่มสะทรายไป
บ่พังแต่ไหนก็ได้มันขุดทำเดินไม่ต้องไปไกลดอก
อ่า
แค่ให้ขุด มันสิเป็นหยังบ่ว่าฝนตกมันแล้วมันก็สิเปื่อยเพิ่นก็เป็นฝุ่นเป็นคุยไปเลยเฮาถ้าเฮาขุด คันเฮาบ่ขุดนั่นแหละมันอันนั้นหมาคาบไปเลย เพิ่นเพิ่นขี้หยังแล้วมันโอ้ยมันสิดมเจ้าของ
อืม
เว้าแล้วก็มื้อวานเนี่ยเจ้าไปถิ่มมาจะคาบไปทางใด
แม่มันกินเบิดแล้วบ่
หาดิ
แม่มันกินเบิดแล้วบ่
ฮะ
หมดเลย
จักว่าเหม็นตัวน่ะบ่จัก
พอพังแล้วหัว
ไปไปเพิดขี่ได้ดึงหยางหยางหยางเทิง
กี่ก็พังลงก็ เป็นมันมัน
ทงขยะคือกันนี่ครับบอก เอามาไว้นี่ว่าตอกตะปูใส่นะฮะเอามาแขวนนะฮะก็ได้ คือเตานี่ก็สิเฮ็ดแบบเตาผีก็ได้เนาะ เตาอันเผาถ่านนี่นะ
ได้ อย่าพี่ชะ
คันบ่เฮ็ดเตาอบก็เฮ็ดเตาผีเอา
อืมมันหักควัน
<coughs> เฮ็ดเตาผีใส่
พอได้ดัง
อ่าซุมใส่ตอหาโลดใส่ตอมันน่ะเลย
ลิมีปอกาย
จะว่าคักบ่จัก
มันสิกูดเจ้าของอ่ะสิ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
กลางคืนนะ
เอ้ย
โอ้พี่น้องเอ้ยก็สิได้จบคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะแล้วก็ขอบ ขอบใจเด้อนางร้อยที่ให้กบบ่าวลาวมากิน เด้อ
ใจเลย
ขอบใจเด้อ
เลย
ที่บ่เอาเงินนำหั่นนะ
เลย
กะอย่าลืมเด้อพี่น้องเอ้ยผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ค่าสร้างนี่ยังบ่เพียงพอเด้อพี่น้องเอ้ยขาดอยู่สองพันห้าร้อย
ขาดอยู่สองพันห้า
เนาะ ค่าสร้างมุงสังกะสีหั่นแหละ ยังขาดอยู่ สองพันห้าร้อย บาทเนาะ ก็ถ้าเกิดว่าผู้ใดเนาะ เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วมีน้ำจิตน้ำใจเนาะอยากบริจาค เนาะ และศรัทธาช่วยเหลือเพิ่นเฮาก็ยินดีที่จะเป็นสะพานบุญให้
โอ
เด้อ้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องอยู่ดีมีแรง
ยาวใครวะ ไม่
ฮักแพงแบ่งปันกันคือเก่าเด้อเนาะ
ไม่เอา
อ่าสบายดีนางลอย
สบายดี เอฟ ซี บ่ลา
โดยโดยโดย
สาวลา
เลย